ตามรอยธรรมในกระแสแห่งกาล ตอนที่ ยี่สิบสอง ศาสนาชินโต เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาภาพจะขอนำพาทุกท่าน เดินทางสู่ประเทศญี่ปุ่นในยุคโบราณ พบกับศาสนาชินโต การจารึกปกรณัมและวิถีแห่งเทพเจ้า เพื่อจักรพรรดิเพื่อทำความเข้าใจในเหตุปัจจัย ที่ทำให้ความเชื่อพื้นบ้านอันหลากหลาย ถูกรวบรวมและจัดระเบียบขึ้นเป็นศาสนาประจำชาติ กระแสแห่งกาลได้นำพาเรามาสู่ช่วงเวลาประมาณปีคริสตศักราชที่ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย เป็นยุคสมัยที่เกิดขึ้นร่วมสมัยกับช่วงท้ายของยุคมหากาพย์ในอินเดีย และเป็นช่วงก่อนที่ศาสนาอิสลามจะถือกำเนิดขึ้นเล็กน้อย ณ เวลานี้ แผ่นดินญี่ปุ่นที่เคยประกอบด้วยแว่นแคว้นของแต่ละตระกูลกำลังจะถูกรวบรวมให้เป็นปึกแผ่น ภายใต้การปกครองของราชวงศ์ยามาโตะ อะไรคือเหตุปัจจัยที่ทำให้ชินโตก่อรวบขึ้นอย่างเป็นระบบ คำตอบนั้นมีอยู่สองประการ หนึ่ง ความจำเป็นทางการเมือง การสถาปนารัฐชาติจำเป็นต้องมีเรื่องเล่าร่วมกันของชาติ เพื่อสร้างความชอบธรรมให้แก่ผู้ปกครอง นี่คือเหตุปัจจัยที่ทำให้ราชสำนักยามาโตะมีพระราชโองการให้รวบรวมตำนานปรัมปรา และความเชื่อที่กระจัดกระจายของแต่ละท้องถิ่น มาเรียบเรียงและจารึกขึ้นเป็นครั้งแรก ในหนังสือที่ชื่อว่าโคจิกิ บันทึกเรื่องราวโบราณ และนิฮงโชกิ พงศาวดารญี่ปุ่น สอง การมาถึงของพระพุทธศาสนา การที่พระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาที่มีระบบ มีคัมภีร์และมีปรัชญาที่ซับซ้อน ได้เดินทางจากจีนและเกาหลี เข้ามาสู่ญี่ปุ่นในยุคนี้ ได้กลายเป็นเหตุปัจจัยที่กระตุ้นให้ชาวญี่ปุ่น ต้องหันกลับมาทบทวน จัดระเบียบ และตั้งชื่อให้แก่ความเชื่อดั้งเดิมของตนเอง คำว่าชินโต ซึ่งแปลว่าวิถีแห่งเทพเจ้า จึงได้ถือกำเนิดขึ้น เพื่อใช้จำแนกความเชื่อดั้งเดิม ออกจากบุตสุโด หรือวิถีแห่งพระพุทธะที่เพิ่งเข้ามาใหม่ การรวบรวมตำนานในครั้งนี้ ได้ก่อให้เกิดเทพปกรณัมที่เป็นทางการขึ้น โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่เรื่องราวการกำเนิดของหมู่เกาะญี่ปุ่น โดยเทพเจ้าอิซานางิและอิซานามิ และที่สำคัญที่สุดคือ การกำเนิดของสุริยะเทพีอามาเตราสึ เทพีผู้ปกครองสวรรค์สวรรค์ ตำนานได้เชื่อมโยงว่า จักรพรรดิองค์แรกของญี่ปุ่น คือจักรพรรดิจิมมุ คือพระราชปนัดดา หรือเหลน ของสุริยเทพี นี่คือการสถาปนาความเป็นเทพให้แก่องค์จักรพรรดิและสร้างความชอบธรรม ให้แก่ราชวงศ์ยามาโตะ ในฐานะผู้สืบเชื้อสายโดยตรงจากสวรรค์ ศาสนาได้กลายเป็นเครื่องมือในการสร้างชาติ และค้ำจุนสถาบันจักรพรรดิอย่างสมดุล ปลายทางของวิถีชินโตในยุคนี้ จึงไม่ใช่เพียงการรักษาความสมดุลกับธรรมชาติ หากแต่ยังรวมถึงการแสดงความจงรักภักดี ต่อองค์จักรพรรดิผู้เป็นสมมุติเทพ และการดำรงไว้ซึ่งความบริสุทธิ์ และความเป็นปึกแผ่นของชาติ ยานพาหนะยังคงเป็นการประกอบพิธีกรรมที่ศาลเจ้า และการเฉลิมฉลองเทศกาล แต่บัดนี้ศาลเจ้าที่สำคัญที่สุด คือศาลเจ้าใหญ่อิเซะ ที่สถิตของสุริยเทพีอามาเตราสึ และเป็นศาลเจ้าประจำราชวงศ์ก็ได้กลายเป็นศูนย์กลางแห่งความศรัทธา การก่อรูปขึ้นของชินโตอย่างเป็นระบบนี้ ได้กลายเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ ชินบุตสุชูโก หรือการหลอมรวมชินโตและพุทธ ซึ่งที่ความเชื่อทั้งสองมิได้ขัดแย้งกัน หากแต่สามารถดำรงอยู่ร่วมกันได้ อย่างกลมกลืนชาวญี่ปุ่นสามารถไปศาลเจ้าชินโต เพื่อเฉลิมฉลองชีวิต และไปวัดพุทธเพื่อจัดการกับความตาย เป็นภาพสะท้อนของจิตวิญญาณที่เปิดกว้าง และสามารถผสมผสานความเชื่อที่แตกต่างกันได้อย่างน่าทึ่ง ในขณะที่วิถีแห่งเทพเจ้ากำลังถูกสถาปนาขึ้นในดินแดนอาทิตย์อุทัย ณ คาบสมุทรอาระเบียที่ร้อนระอุ ก็มีอีกหนึ่งมหาบุรุษกำลังจะได้รับวิวรณ์ครั้งสุดท้าย ที่จะเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของโลก และนำพากองคาราวานแห่งศรัทธา ให้มุ่งหน้าไปสู่ทิศทางใหม่ ในตอนต่อไปเราจะเดินทางสู่มหานครมักกะ เพื่อเป็นประจักษ์วิทยาน ถึงการอุบัติขึ้นของศาสนาอิสลาม เราจะไปติดตามเรื่องราวของท่านนบีมูฮัมมัด และการประทานพระคัมภีร์อัลกุรอาน ณ ช่วงเวลาที่เริ่มต้นขึ้นในปีคริสตศักราชที่ หกร้อยสิบ ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร